สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับเพจ Simple ERP นะครับ วันนี้ก็คือจะมาอธิบายเรื่องของ Document Flow เนาะในส่วนของตัวที่เป็น Fiori App นะครับ วันนี้เดี๋ยวให้เรามาใช้ที่เป็นแอปตัวนี้นะครับ Display Document เนาะ Display Document Flow นะครับเราจะมาใช้แอปนี้กันนะครับ หน้าตาก็คือจะเป็นประมาณนี้ แอปตัวนี้เราสามารถจะดู flow ของตามนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Sale Billing Delivery นะครับ ฝั่งขายเนาะ ฝั่ง AR ฝั่งขาย ฝั่งซื้อนะครับ GRIR Supplier Invoice Match Doc นะครับ Journal Entry นะ บัญชีตั้งหนี้นะครับ อันนี้ถ้าเราอยากแท็กที่เอกสารไหน ถ้ารู้ตัวไหนแล้วก็มาที่แอปนี้ครบจบที่เดียวเลยนะครับ เป็นไง ง่ายไหมนะต้องบอกว่า Fiori App ตัวนี้นี่ต้องค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างฝั่งที่เป็น PR กันบ้างนะ ผมมีเตรียมตัวอย่างไว้เป็นเบอร์นี้นะครับ เป็น Purchase Request นะ ขอโทษที อันนี้มันเป็น PO เนาะ อันนี้เป็น PR นะครับใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ แล้วกด Go นะครับระบบก็จะแสดงมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ด้านล่างเนี้ยบอกอะไรเราบ้างนะครับ เราดูตัวที่เป็น Operation แล้วก็ GL คลิกนะ ตรงนี้ได้นะครับนะ คลิกตรงนี้ได้นะครับ เราคลิกดูนะครับ คลิกดูสังเกตว่าจะมีตัวช่วยขึ้นมาให้นะครับ ของแต่ละอันเนาะ พอเราคลิกที่ Good Receipt เขาก็จะบอกด้วยว่า Good Receipt เนี้ยมันสัมพันธ์กับการเดินบัญชีด้านล่างตัวนี้นะครับ ตัว Logistic Invoice ตัวนี้สัมพันธ์กับการเดินบัญชีเอกสารตัวนี้นะครับ ลองไปดูที่ PR ก่อนเนาะ PR ตัวนี้ถ้าเราคลิกที่ Highlight เขาจะบอกอ๋อ PR ตัวนี้มันสัมพันธ์กับ PO เนาะ มีไฮไลท์สีม่วงๆขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนกันลองไปคลิกที่ PO ซิเขาก็จะบอกว่า PO ตัวนี้สัมพันธ์กับหลายเอกสารว่า PO ตัวนี้มาจาก PR เบอร์นี้นะครับ ไปเป็น Good Receipt เบอร์นี้นะ แล้วก็ PO เนี่ยถูกนำไปตั้งหนี้นะครับ ตัว Logistic Invoice นะครับ ด้วยเอกสารเป็นเบอร์นี้นะครับ อันนี้เขาก็จะมีลูกศรบอกแล้วก็เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะ นะอ่ะคลิกเหมือนกันคลิกได้นะครับ ตรงนี้ลิงก์จาก PO เบอร์อะไรมาเนาะเพื่อเห็นภาพที่ไฮไลท์ขึ้นมานะครับ คราวนี้มาดูปุ่มถัดไปนะครับ ไอคอนถัดไปก็คือ Detail ตรงนี้ เขาสามารถที่จะคลิกเพื่อดูข้อมูล เข้า drill down เข้าไปดูข้อมูลในส่วนต่างๆนะครับ อันนี้เป็น default ที่เขาให้มาเนาะเขาสามารถกด more เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้มากกว่านั้นนะครับ ตรงนี้สามารถลองไปเล่นเพิ่มเติมกันได้เนาะถ้าใครชอบตัวไหนก็คือสามารถลองเล่นแล้วก็set add ขึ้นเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคเนาะไหนลองเข้าไปดูซิ process purchase requisition ตัว v2 ลองเข้าไปดูหน่อยซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ระบบก็จะ drill down เข้ามาสู่ในหน้าของตัว PR เนาะการ process PR นะครับ แล้วก็ default ตัวเบอร์ PR มาให้เรา เราก็สามารถคลิกเพื่อเข้าไปดู PR ไปจัดการหรือไป process ต่อได้นะครับเนาะอ่ะ back กลับไปลองอีกสักอันหนึ่งถ้าเป็น process purchase request ตัวนี้ display purchase request แล้วกันเนาะเมื่อกี้เป็น process ไปแล้วเอาเป็น display บ้าง ถ้า display PR เขาไปเลือกที่เป็น SAP GUI เนาะก็คือจะคล้ายๆหน้าของ SAP GUI นะครับ ที่ผมเคยมีทำตัวอย่างไว้ในคลิปที่ผ่านมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะแปะลิงก์ไว้ให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือจะอธิบายนะความสัมพันธ์นะครับ ให้เหมือนกันเนาะอ่ะ back กลับไปนะครับ คราวนี้มาที่ PO กันบ้างเนาะ PO ก็เหมือนกันสามารถที่จะ drill down เข้าไป manage PO นะครับ หรือไปดูลิงก์ต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้เนาะลองดูที่ display process flow ซิ AP ตัวนี้ คลิกโอเคเข้ามาก่อนเนาะนะตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ลองดูเนาะเกิดอะไรขึ้น เราจะเห็นว่า PO ตัวนี้นะครับเห็นเลย มีการ Good Receipt เรียบร้อยแล้วตรงนี้ นี่ชัดขึ้นไหมเนาะเขามีการ Good Receipt แล้วนะครับ แล้วก็เนาะมีรายละเอียดคลิกดูได้ด้วยนะ มีการทำการ Invoice Receipt เนาะ ด้วยเอกสารเบอร์นี้นะครับ เนาะแล้วก็มี Accounting Doc เกิดขึ้นเนาะสามารถคลิกเพื่อดูรายละเอียดได้นะครับ ยังไม่ถึงก็ในส่วนของการ clearing document ก็คือการทำจ่ายเนาะตั้งหนี้ก็คือ supplier เอา invoice มาวางเราก็ตั้งหนี้ไว้นะครับ ยังไม่มีการ clearing เนาะอันนี้ก็คือช่วยให้เราสามารถ track flow หรือ track เอกสารได้เลยว่าสรุปแล้ว PR PO หรือว่าเอกสารนั้นๆนะครับ มีการตั้งหนี้หรือว่าทำจ่ายเรียบร้อยหรือยังนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของ Good Receipt นะครับ ก็คือสามารถ drill down เข้าไปดูข้อมูลได้เหมือนกันเนาะอ่ะลอง Material Document Overview สิโอเค หน้าตาก็คือจะเป็นประมาณนี้เนาะเข้ามาที่ข้อมูลในการจัดการตัว Display Material Document ให้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เนาะถ้าอยากรู้รายละเอียดของ PO ใบนั้นก็คลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับคราวนี้ลองมาดูเพิ่มเติมตรง Legend สิอ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็น Legend นะ เป็นคำอธิบายของตัวโหนดให้เพิ่มเติมเนาะ สังเกตว่าถ้าเราคลิกนะ เราคลิกตัว Logistic Invoice ตัวนี้เขาจะบอกด้วยนะว่าสัมพันธ์กัน Good Receipt อันนี้สัมพันธ์กับ Accounting Doc ฝั่งล่างตรงนี้นะครับ มุมมองอันนี้เป็นสลับมุมมองกราฟิกกับเป็น Table View เนาะ แล้วแต่ว่าใครถนัดดูในมุมมองแบบไหนนะครับ เราสามารถดูมุมมองกราฟิก หรือมุมมองที่เป็น Table View ได้เนาะอ่ะลองคลิกดูข้างล่างเป็นตัวอย่างกันบ้างนะครับ อ๋อ ในมุมนี้จะไม่มีเนาะอ่ะคลิกตรงนี้นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องของการซูม ข้างล่างมีอะไร มี display as มี account นะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแสดงข้อมูลแบบ debit credit นะครับ accounting impact นะครับ ถ้าอยากดูรายละเอียด debit credit นะครับนะคลิกระบบก็คือจะบอกว่าอันไหนสัมพันธ์กับอันไหนให้ด้วยนะครับ มี GL โชว์ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถมาลองเล่นเพิ่มเติมกันได้นะครับคราวนี้ถัดไปนะครับ ผมจะลองไปที่อันเนี้ยใช้ PR เนาะ display PR คราวนี้ไปที่ PO กันบ้างนะครับ ใส่หมายเลข PO เนาะแล้วกด go ซิขึ้นไหมปรากฏว่ายังไม่ขึ้นนะ เรายังไม่ได้ใส่ item นะครับทำไมใส่ item สังเกตเห็นว่า PO นี้เกิดอะไรขึ้นครับ PO เนี้ยมีการทำ Good Receipt เป็นไงครับ 2 ครั้งเนาะ 2 รายการนะครับ PO นี้มีทั้งหมด 10 ชิ้นเนาะมูลค่า 3,000 นะครับ Good Receipt เนาะ Display Material Document เบอร์แรกเข้าไปดูซิโอ้มี Output ด้วย Display ดู อ๋อ อันนี้จะเป็น Display Mat Doc ก็คือต้องใส่รายละเอียดเข้าไปเนาะDisplay Material Document Overview อ่ะ โอเค อันนี้เข้ามา หน้านี้เห็นไหม เราอยากดู item เนาะ item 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 Delivery item Material Document item อ๋อ Quantity ด้วย อ๋อ Quantity อันนี้คลิก แล้วก็โอเคนะครับ เราก็จะเห็นว่า อ๋อ โอเค เบอร์แรกนะครับ มีการทำ receipt ไปจำนวน 2 ชิ้นเนาะ อันนี้มีทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับอ้าวคราวนี้ลองมาดูซิเบอร์นี้ทำรับไปจำนวนเท่าไหร่เนาะเราสามารถคลิกตรงนี้ก็ได้นะ ดู detail เนาะ ถ้าเห็นข้อมูลไม่ครบนะครับ ก็เราอยากดู quantity นะคลิก quantity ตรงนี้นะครับ กดโอเค อ๋อ อันนี้ทำรับมาจำนวน 8 ชิ้น ก็เท่ากับว่าครบนะครับ ตามที่เรากำหนดไว้เนาะ add column เพิ่มตรงนี้ฟิลเตอร์เล่นดูได้นะครับ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการ export เนาะ อันนี้เราก็จะเข้าใจแล้วว่า PO เบอร์นี้มีการทำรับ 2 ครั้งก็คือครบทั้งหมด 10 รายการนะครับ 10 ชิ้นเนาะ แล้วก็มีการตั้งหนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ตั้งหนี้แล้ว ขอดู more link หน่อยนะครับ ทำจ่ายหรือยัง มีการเคลียร์หรือยังนะครับ แอบไปดูเนาะ Display for AP อ๋อ อ่ะ นี่ อันนี้คือเป็นตัวอย่าง flow ของ AP นะครับ ยังไม่ได้มีการเอาไปเคลียร์เนาะนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างการดู flow นะครับ ถ้าใครอยากดู more link นะครับ ดูในส่วนของข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็ลองเล่นเพิ่มเติมกันได้ครับ คราวนี้ไปอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ ไปที่PR มีอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับ คลิกตรงนี้แล้วกด go โอเค อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ เกิดอะไรขึ้นภาพนี้ PR นี้ คลิกซิ โอเค เอาไปเป็น PO เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ PO เบอร์นี้มันมาจาก 2 PR ด้วยกันนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดู detail ได้เนาะ คลิกเข้าไปดู detail ของ PO ได้เนาะ ไปดู more link หน่อยซิเราอยากดู display purchasing document เนาะ อ๋อ ไป manage purchase order ก็ได้ monitor purchase order ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครถนัดดูในมุมมองไหนเนาะผมเป็น manage display manage คลิกตรงนี้เลย ได้ไหม ดูซิ ระบบจะโชว์ให้ดูไหม โอเค ไปดูที่ item ซิมี 25 ชิ้นเนาะ แล้วก็ใน item นี้ อ๋อ drill down เข้าไปดูได้นะครับ เราอยากดูที่ Schedule Line หน่อยสิ โอเค เห็นแล้วนะครับว่ามาจากทำไมถึงเป็น 25 เนาะ ก็มันจาก PR จำนวน 2 ใบนะครับ Purchasing คลิกออกมาดูให้หมดเลย โอเค อันนี้เป็นหมายเลข PO นะครับ นะ อันนี้มาจาก จริงๆ มาจาก PR นะครับจำนวน 2 ใบนะครับ มาจาก แล้วก็บวกกันเป็น 25 item เนาะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างที่มีการนำ PR ทั้งหมด 2 เบอร์เนาะมาเป็น PO 1 เบอร์นะครับ แล้วก็ PO 1 เบอร์นี้เอาไปเป็น Good Receipt เบอร์นี้นะครับ Good Receipt เบอร์นี้ คลิกดูสัมพันธ์กับตัว Accounting Document ด้านล่างนะครับ เราสามารถที่จะ drill down ตรวจสอบเพิ่มเติมได้เนาะ อยากดูข้อมูลอะไรก็คือคลิกตรงนี้นะครับ ดูข้อมูลวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะครับ ตรวจสอบได้ว่า Good Receipt มีการตั้งหนี้หรือยัง ลิงก์ไปถึงการทำจ่ายหรือยังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการ track ข้อมูลในส่วนของ Fiori App นะครับ ก็คือช่วยให้เราทำความเข้าใจ track ข้อมูลนะครับ ที่มาที่ไปของ เอกสารได้นะครับ ช่วย User ในการแก้ปัญหาได้ว่าเอกสารต่างๆนะครับ process แล้วถึงขั้นตอนไหนนะครับ แล้วก็ดูผ่านแอป Fiori ก็คือดูได้สวยงามแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ